โอเคครับ นั่งเล่นๆก็ไม่จะรู้จะทำอะไรนะครับ พอดีเปิด YouTube ดู การใช้โปรแกรม PhotoScape นะครับ ก็ ลองเปิดไปใช้ดูนะฮะ โอเค ปกติจะใช้โปรแกรม PS นะครับ Photoshop กับ Lightroom นะครับ นี้เดี๋ยวลองมาลองที่ PhotoScape ดูนะครับ เปิดโปรแกรมมาก็เข้าไปที่แก้ไขภาพครับ แล้วก็เดี๋ยว มาเลือกไฟล์รูปดู นะฮะ เอาเป็น เดี๋ยวนะ เอาเป็นไฟล์นี้แล้วกันครับผม โอเค ถ้าดูจากภาพสีมันก็คงจะจืดชืดอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไร จุดน่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเพิ่ม จุดน่าสนใจไปแล้วกันเดี๋ยวไปที่ เพิ่มแสงฉากหลังก่อนแล้วกันนะครับ เพิ่มไป 100% โอเค ให้มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ เลือก จำลองภาพ เหมือนฟิล์ม นะฮะ ผมไปเลือกฟิล์มภาพยนตร์แบบสูง โอเค ให้มันแบบ มี ความดิบนะครับของภาพขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก ไปที่ นะครับ Close Process Cross Process ได้นะฮะ แบบกลางแล้วกัน โอเค สีมันจะสดนะ ผมว่าเยอะไปเนี่ย ยกเลิกก่อน โอเค เอาไป เอาสักต่ำต่ำก็พอ โอเค แค่นี้พอละ ครับ โอเคแล้วครับ ดูดีแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเลือกที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิม นะครับ เลือกที่ขอบแล้วกัน เพิ่มขอบหน่อย ให้มันดู จุดเด่นให้มันอยู่กลางภาพหน่อย โอเค นะครับ บวก ให้มันมืดหน่อย นะ โอเค ตกลงมาครับ โอเค ประมาณนี้ก็ผมว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มตัวอักษรไปหน่อยแล้วกัน เพิ่มวัตถุตัวอักษรไป ก็ นี่ไปเที่ยวเกาะล้านมานะครับ ก็ฟอนต์ก็สามารถเลือกได้นะ ขนาดตัวหนังสือหรือว่า ต้องการเส้นรอบเส้นรอบตัวอักษรก็แล้วแต่ อันนี้ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน ตกลง เปลี่ยนสี ตัวหนังสือก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาประมาณนี้ก่อน โอเค ครับ โอเค เรียบร้อยก็กดบันทึกครับ ก็บันทึกเป็น อะไร ก็เป็นไฟล์ JPEG แล้วกัน โอเค ครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใน VO เอาไว้ในเดี๋ยวนะ เอา IO แล้วกันครับผม อันนี้ก็ใส่เป็นเกาะล้าน เกาะล้านนะครับก็เซฟ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปกันว่าประมาณไหน ครับ โอเค เกาะล้านอยู่นี่นะฮะ ลองเปิดดู โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อลองไปทำดูกันแล้วกันนะครับ ตัวโปรแกรม PhotoScape นะครับ เป็นโปรแกรมภาษาไทยด้วยง่ายๆนะครับ ลองไปใช้งานดูแล้วกัน ขอบคุณครับ